การเล่นกับเด็กๆเป็นของคู่กันและเป็นเรื่องสำคัญค่ะ ได้เล่นออกกำลังกายขยับเขยื้อนเคลื่อนไหว จะเล่นตามจินตนาการ เล่นของเล่น หรือเล่นกับเพื่อน มีปฏิสัมพันธ์ ได้ฝึกพัฒนาทางสังคมการอยู่ร่วมกัน การเล่นกีฬามีกติกาขั้นตอนฝึกรู้แพ้รู้ชนะ มีน้ำใจนักกีฬา การเล่นจึงเป็นการเรียนรู้ให้เด็กๆได้เติบโตทั้งร่างกายจิตใจและอารมณ์ หากมีพื้นที่ดีๆเอื้ออำนวยเป็นมิตรกับสิ่งแวดล้อมและผู้คนทุกเพศทุกวัย สุขภาพดี คุณภาพชีวิตก็ดีเช่นกัน มีสถานที่คุณภาพอยากแนะนำค่ะ ลานพลาซ่าหน้าอินดอร์สเตเดี้ยมหัวหมาก กรุงเทพมหานคร คึกคักทุกวัน ใครชอบบาสเกตบอลต้องสนามนี้ค่ะ รุ่นเล็กรุ่นใหญ่เพิ่งฝึกหัดหรือชำนาญแล้วได้พบปะได้เล่นด้วยกัน สนามกีฬายอดนิยมอย่างฟุตบอลก็มีเด็กๆชอบผู้ใหญ่ก็เช่นกัน เตะเล่นเล่น เตะจริงจัง ฟาดแข้ง เสริมกำลังขา
มาที่นี่ได้เล่นกีฬาอะไรบ้างคะ
ก็วันนี้ก็จะมีเล่นโรลเลอร์เบลดแล้วก็สเก็ตบอร์ดแล้วก็เตะฟุตบอลค่ะ
ลานพลาซ่าหน้าอินดอร์สเตเดี้ยมหัวหมากของการกีฬาแห่งประเทศไทยหรือกกท.เป็นลานอเนกประสงค์ พื้นที่กว้างเลยนะคะ อากาศปลอดโปร่งด้วย รวมมิตรหลายชนิดกีฬาเลยค่ะ นั่งเล่นเดินเล่น ครอบครัวได้ใช้เวลาร่วมกันในบรรยากาศแบบนี้ สำหรับบางคนที่นี่อาจจะเป็นสถานที่ค้นพบความชอบความถนัดของตัวเองด้วย ไม่แน่นะคะ อาจจะมีนักกีฬาอนาคตไกลได้แรงบันดาลใจจากลานพลาซ่าแห่งนี้ เปิดทุกวันค่ะ